สวัสดีจ้า มาเก็บวิวที่สวยนี่จ้ะ อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ชนบทให้เบิ่งนำกันจ้ะ เป็นยังไงจ้ะวิว วิวสวนผักเด้จ้ะนี่ เก็บวิวสวยๆมาฝากทุกๆคนเด้อจ้ะ มาชมทุ่งทานตะวันด้วยกันจ้ะ งามบ่จ้ะ งามบ่ ทุ่งทานตะวันจ้ะ มีแต่ดอกสวยๆใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ เป็นยังไงจ๊ะ สวยบ่จ้ะ งามบ่งามบ่งามบ่ นี่คือทุ่งทานตะวันจ้ะ เก็บความสวยความงามมาฝากทุกคนนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อน นี่คือดอกไม้อยู่ชนบทเด้อจ้ะ เก็บดอกไม้มาฝากทุกคน ดอกไม้อยู่ที่ชนบท ธรรมชาติสวยงามค่ะบ่จ้ะ นี่ชื่อชนบท เก็บดอกไม้มาฝากทุกคนเด้อจ้า นี่ หอม สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้มาเก็บภาพวิวบรรยากาศอยู่ชนบท ให้กันชมด้วยกันนะคะ ไปดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจ้ะ นี่เป็นยังไง สวยงามอร่ามตาบ่จ้ะ อันนี้คืออยู่ชนบทอยู่ที่ บ้านเหล่าใหญ่เด้อจ้ะ บ้านเหล่าใหญ่ก็มีชาวบ้านจะมาใส่จันจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่จันว่าซั่น อันนี้เขาเรียกว่าจัน เพิ่นก็ว่าพอได้อยู่ได้กินไปจั่งซี้แหม เป็นชนบทที่วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆจ้ะ วิวบรรยากาศ อันนี้เป็นตอนเช้านะคะ ตอนเช้าจ้ะ ก็จะเป็นคลองจ้ะ อันนี้ก็คลองคือชนบท เพิ่นก็สิมาเช่าไอ้หลวงเพิ่นล่ะจ้ะ รัฐบาลเพิ่นก็จะมาทำให้ชาวบ้าน เป็นจั่งใดจ้ะ เป็นวิวธรรมชาติชาติ ชนบท งามสวยๆงดงามมากๆจ้ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ โน่นจ้ะ สวยงามมากๆจ้ะ สวัสดีจ้า ตอนนี้มาเก็บความสวยความงามอยู่ธรรมชาติชนบทให้ชมด้วยกันนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจ้ะ ธรรมชาติอยู่ชนบทจ้ะ ผักข้างอ่างหญ้าจ้ะ ผักกะหล่ำ กะหล่ำดอกจ้ะ งามคักบ่ อยู่สวนตอนนี้อยู่ที่ชนบทเลยจ้ะ ชาวบ้านชาวไร่ก็จะมาปลูกผักปลูกหยังอยู่นี่ละจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับทานตะวันกำลังจะขึ้นจ้ะ สวยงามมากๆ เป็นชนบทที่ทุกคนก็อยากคิดฮอดบ้านฮอดซองเนาะจ้ะ อยู่ชนบท เดี๋ยวจะพาไปชมทุ่งไร่ทุ่งนาอีกนะคะจ้ะ เถียงไร่เถียงนา งามค่ะงามแน่จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงจุดที่เราจะตรงนี้จ้ะ สวยงามมากๆ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เป็นชนบทที่ดูแล้วก็มีความสุขค่ะสำหรับคนชอบ คนมักธรรมชาติ ชอบธรรมชาติก็จะมาชมพระอาทิตย์ตรงจุดนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยงามมากๆ สวยงามค่ะ เพราะว่าเอ่อมันไม่มีต้นไม้แล้วก็เป็นพระอาทิตย์ขึ้น วันนี้มาสายจ้ะ วันนี้มาสายนะคะ วันนี้มาสายก็เลยได้ชมบรรยากาศซ้ำนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปชมไอ้ตรงจุดนั้นจะเป็นไอ้ทุ่งนาจ้ะ ทุ่งนาบรรยากาศที่สวยงามมากๆจ้ะ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานี่จ้ะ ไปชมกันชัดๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคนเด้อจ้ะ วันนี้มาชมทุ่งไร่ทุ่งนาที่นี่แหละจ้ะ ชนบท ดูนกจ้ะ ดูนก เป็นธรรมชาติที่สดสวยงดงามมากๆ อยู่ที่ชนบทนี่จ้ะ หลายคนก็อาจจะชอบวิวบรรยากาศแบบนี้นะจ๊ะ เก็บวิวมาฝากทุกคนจ้ะ ภาพสวยๆ แสงพระอาทิตย์กำลังสาดส่องจ้ะ เป็นยังไงสวยไหม คนก็งามคือกัน สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้มาเก็บภาพวิวบรรยากาศสวยๆพระอาทิตย์ขึ้นให้กันดูนะจ๊ะ อันงามงามอยู่จังสี่มุเจ้าว่าอยู่ไสบ้านอีฉันเองจ้ะ บ้าน บ้านเหล่าใหญ่นะจ๊ะ ตำบลกุดฆ้องชัย อำเภอกมลาไสยจ้ะ อยากให้ได้วิวบรรยากาศ จังสี่สวยๆอยู่น้ำกันจ้ะ เป็นยังไงจ๊ะ บรรยากาศวิวสดสวยงดงามค่ะบ่จ้ะ จะมีเสียงนกเสียงกา สำหรับวันนี้เป็นวิวสุด สุดสวยงดงามจ้ะ สุดยอดอลังการของวิวเด้อจ้ะ ถ้าใครชอบวิวสวยๆแบบนี้ก็นี่แหละจ้ะ อยู่ที่ชนบท บ้านอีฉันเองนี่แหละจ้า บ้านเหล่าใหญ่จ้ะ ตรงจุดนี้จะเป็นบ้านเหล่าใหญ่นะจ๊ะ เหล่าใหญ่กุดฆ้องชัยจ้า เก็บภาพวิวที่สดสวยงดงามมาให้กันฝากจ้ะ ถ้าหากผู้ใดชอบวิวธรรมชาติ วิวทุ่งไร่ทุ่งนา คุณจ้ะ ตรงจุดนั้นก็จะเป็นจ้ะ จะมีนก สิมีนกมีหยังอยู่นี่แหละจ้ะ ถ้าใครชอบวิวธรรมชาติก็ชมคลิปนี้นะคะ เป็นจังไดจ้า วิวธรรมชาติบ้านอีฉัน ทุ่งเขาทุ่งไร่ทุ่งนา ตรงจุดนู้นก็จะเป็นนก นกนูปูปีกนี่แหละจ้ะ วิวที่สวยงาม เดี๋ยวจะพาเดินไปชมนกตรงจุดนั้นนะคะ ปูนปูนนกสวยงามจ้ะ แต่เขาคงไม่ให้ให้เราเห็นหรอก นี่แหละจ้ะ เป็นวิวที่สดสวย พระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นเหลืองแล้วจ้ะ เมื่อเช้านี้ก็สวยงามมากๆจ้ะ ตอนเช้า ก็ได้มาเก็บ บรรยากาศคลิปหนึ่งจ้ะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศพูดละจ้ะ นกหนูปูปีก ยังไงจ้ะ นกด้วยจ้ะนั่นโอ้ยเขามาหาข่อยแล้ว นี่แหละจ้ะ ฟิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ถ้าใครชอบก็เป็นฟิวบรรยากาศแบบนี้นะจ๊ะ ใครจะไปชมบรรยากาศที่นี่ของเจ้าเบิ่ง เป็นไง วิว วิวหลักล้านนี่จ้ะ <laughs> นี่แหละจ้ะคือคนเราถ้าจะสื่อสารออกไปก็ สิ่งไหนที่เราชอบเราก็สื่อสารออกโดยแบบ คือได้เต็มละจ้ะได้เต็มมีความ บ่ว่าสิเว้าบ่ว่าสิจาหยังก็ พูด เว้าคล่องเขาเอิ้นว่าบริสุทธิ์และก็ชอบด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปชมไอ้คลองทักนั้นอีกด้วยจ้ะพูดล่ะนก ไม่ใช่ธรรมดานะคะนู่น เป็นยังไง มักแต่พระอาทิตย์นี่แหละ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ใส่ไอ้ ไม่ล่ะจ้ะ อยากให้ได้ชมบรรยากาศวิว นำกัน แต่ว่าแต่ละบ้านนี่ว่าหยังเปิดเครื่องอย่าเปิดเครื่องไฟ โอ้โหตรงจุดนี้ยิ่งสวยจ้ะโอ้ล่ะ เป็นวิวบรรยากาศที่ นี่จ้ะเป็นยังไงจ้ะ สวยงามจ้ะเหมือนเหมือนพระจันทร์ที่แบบฉีด ส่องแสงออกไป อ่าเป็นยังไงจ๊ะ วิวธรรมชาติวิวทุ่งไร่ทุ่งนา ผู้ใดมักกันนี่เด้อจ้ะ วิวบ้านอีฉันจ้ะบ้านเหล่าใหญ่ ฆ้องชัยจ้ะจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮานี่ล่ะอยู่จุดจุดนี้จ้ะ ยังไม่ไม่รู้ได้ยินชัดหรือเปล่าที่จริงไม่อยากใช้ไมค์หรอกเพราะว่า ไออยากเอาไอ้วิวธรรมชาติหรือว่าไอ้ เสียงนกเสียงหนูละจ้ะ นี่ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นเถียงไร่เถียงนาจ้ะ นี่เถียงนาน้อย <laughs> เถียงนานี่จ้ะ นี่ละจ้ะ ชาวบ้านก็สิ อันนี้คือชาวบ้านก็จะทำเถียงเถียงแบบนี้อยู่นะคะ เวลาเวลามาไอ เขาเอิ่นว่า มาทุ่ง มาไฮ่มานาเฮา ก็สิมีหม่องเซาจ้ะ มีที่พักเพิ่นเอิ่นว่ามีที่พักผ่อนนี่จ้ะเถียงเถียงแบบนี้แหละจ้ะ มีที่พักผ่อน เวลาฝนตกฝนลงจังซี่แหมจ้ะ เป็นแต่ พอได้พักได้สด บ่ต้องคิดหยังมากมายจ้ะคนเราอยู่แค่นี้ พอใจในสิ่งที่เรามีแค่นี้ ก็มีความสุขคักแล้วเด้จ้ะ ก็มีความสุขมากแล้วนะคะ พอใจในสิ่งที่เรามีเพิ่นว่า พอใจในสิ่งที่เฮามีพอใจในสิ่งที่เฮาทำ ทำอะไรก็ช่างถ้าเราชอบ มีความสุขก็เฮ็ดไปจ้ะ อย่างเช่นอยู่ ชาวบ้านเพิ่นอยู่เถียงไร่เถียงนาจั่งซี้ถามว่ามีความสุขไหมมีค่ะมีความสุขเหมือนกันนะคะ นี่แหละจ้ะก็จะเป็นชนบท ผู้ใดชอบชนบทจั่งซี้เด้อจ้ะนี่คือวิวบรรยากาศ ชนบท นี่แหละจ้ะ ก็จะเป็นฟีลบรรยากาศ มี พระอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้าๆนี่ก็จะสดสวยงดงามแบบนี้นะคะ อากาศก็บริสุทธิ์จ้ะอยู่ชนบท จะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากๆถ้าหากผู้ใด ไปทำงานอยู่ที่ กรุงเทพหรือว่าไกลๆอยู่นาน ชอบบรรยากาศฟีลธรรมชาติจั่งซี้ก็สิ ถ้ามาเจอแบบนี้ก็จะ มีความสุขด้วยจ้ะ รู้สึกว่าตัวเองนี่ก็จะอยู่ในมิติหนึ่งเนาะอยู่ในมิติหนึ่งอยู่ในโลกหนึ่งแหละจ้ะ ที่โลกที่ บางคนก็ ใฝ่หาฝันหาเห็นไหมคนเราไปทำงานอยู่ ที่เดิมนานๆก็จะเปลี่ยนสถานที่แล้วก็ อยากออกไปเที่ยวนี่คือวิถีของมนุษย์ของเฮาเด้อจ้ะมนุษย์ของเฮานี่ก็จะ ไม่เหมือนกันเหมือนกันกับไอ้สิ่งที่มีชีวิตต่างๆ ถ้าชอบ หรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ ไปเรื่อยๆจังซี้ ชีวิตของเราก็จะ สดชื่น สดชื่นจ้ะสดชื่นมากๆ คันภาษาหนึ่ง เพิ่นบ่เปลี่ยนคู่ดอกค่ะนี่แหละ ก็จะเป็นชีวิตแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมอีกที่อื่นสวยจ้ะ นี่แหละจ้ะ เก็บฟิว ชนบท ธรรมชาติอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ไหน บ้านอีฉันจ้าบ้านเราใหญ่จ้าบ้านเราใหญ่อยู่ฆ้องชัยจ้ะ กาฬสินธุ์เด้อตอนนี้จ้ะ ก็จะมีฟีลบรรยากาศสวยงามจังซี่ล่ะจ้ะ ตอนนี้เดือนเขาเอิ้นว่าเดือนห้าเนาะเดือนห้า ขนาดเดือนห้าบ้านอีฉันก็ยังไม่แห้งแล้งนะคะ ข้าวเขียวจ้ะข้าวเขียว ข้าวเขียวกะจีแล้วก็มีนกที่ประดับประดาเป็นวิวทิวทัศน์ ที่สดสวยงดงาม แล้วก็บวกมี ส่องแสงที่สวยงามจ้านี่คือบ้านของอีฉันจ้ะ ชนบท เป็นจังไดจ้า ทุ่งไร่ทุ่งนา นกอยู่หนแต่ว่าเราก็จะไม่สามารถไปหาได้หรอก <laughs> เดี๋ยวจะไปเก็บวิวที่ เป็นจังไดจ้านี่แหละจ้านี่แหละจ้าชนบทของบ้านอีฉัน ได้มาเอาวิวธรรมชาติให้ทุกคนได้ชมร่วมกันจ้ะ คนที่รักธรรมชาติเด้อจ้ะ คนที่บ่มักกับบ่เป็นหยังจ้าบ่เบิ่งก็ได้ <laughs> แต่อีฉันล่อรักธรรมชาติมากๆจ้ะ นี่คือวิวธรรมชาติ เพิ่นมาขุดห้วยขุดของขุด หนองอยู่นี่แหละจ้ะ ก็เลยที่ มีวิวที่สวยงามจ้ะ มากๆก็เลยได้เก็บวิวธรรมชาติมาให้กันได้ชมด้วยกันนะจ้า นี่แหละจ้ะ สวยอีหลีเอาเหรอโอเคจ้า มาเก็บวิวธรรมชาติอยู่ที่กาฬสินธุ์ให้เบิ่งนำเป็นจังไดจ้ะ วิวบ้านอีฉัน สวย โอเคนะจ๊ะ ถ้าหากผู้ใดชอบวิวธรรมชาติก็วิวนี้แหละจ้ะ ที่เป็นวิวที่ ชอบจ้ะชอบชอบ อากาศก็บริสุทธิ์ในส่วนมากนะคะ อยู่ที่ฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะบ้านอีฉันนี่แหละจ้ะเคจ้า กุลปาลีมีอะไรดีๆก็จะเอามาฝากทุกๆคนแบบนี้นะคะอย่าลืมติดตามเด้อจ้ะ เพราะว่าการที่เรามาทำคลิปทำอะไรนี่ก็ ไปหาคลิปที่ สวยๆตรงจุดนู้นจุดนี้แต่สำหรับฉัน จะชอบวิวธรรมชาติจะชอบวิวธรรมชาติก็จะ โชคดีหน่อยจ้ะมีวิวธรรมชาติอยู่ที่บ้านของอีฉันเองค่ะนี่อยู่ที่ฆ้องชัยกมลาไสย ก็จะมีวิวแบบนี้นะจ้า โอ้ย <laughs> งามหลาย <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนจ้ะ ตอนนี้ได้มาเก็บวิวธรรมชาติให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ อยู่ชนบทจ้ะ ชนบทอยู่ที่ นี่จ้ะ เป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นวิว ชนบทที่ฆ้องชัยจ้ะ กมลาไสยนะคะ วิวบรรยากาศที่สวยงามจ้า สวยงามอำลามตาจ้ะ เป็นยังไง วิวบรรยากาศที่สดสวยงดงามมากๆ ชนบท ก็จะมีฟิลบรรยากาศที่ดีแล้วก็อากาศดีด้วยจ้ะ จะเป็นคลองจ้ะ เดี๋ยวจะให้ไปชม เขาเอิ่นคลองชลประทานจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะ ผักบุ้งซื่อๆได้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งซื่อๆ ก็ทำให้เราดูแล้วก็มีความสุขจ้ะ มีความสุข สวยงามแล้วก็มีความสุขมากๆจ้ะ เป็นผักบุ้งเฉยๆนะคะ เก็บไปกินได้จ้ะ แซ่บไปผัด ทานได้นะคะ เดี๋ยวจะทัดดอกผักบุ้งให้เจ้าเบิ่ง <laughs> ดอกไม้ป่า เป็นจังไดจ้ะ <laughs> บางคนก็อาจจะว่าเราเออ อย่างนี้แค่นี้ บอได้จ้ะ มันเป็นสิ่งที่บางคนก็ชอบ นี่ก็ทานได้จ้ะผักบุ้งจ้ะ หลายคนชอบจะชอบ ที่จะใช้ชีวิตแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ เขียวขจีจ้ะ อันนี้อยู่ที่ฆ้องชัย ฆ้องชัยกมลาไสย บ้านอีฉันนี่แหละจ้ะ บ้านของอีฉันเองจ้ะ จะให้ดูฟิวตรงจุดนี้นะจ๊ะ เป็นยังไง เขาเรียกว่าคลองชลประทาน ไอ ทางหลวงทางรัฐเพิ่นล่ะจ้ะ ทางรัฐบาลเพิ่นมาจัดสรรมาสร้างให้ ให้มันมี วิวหรือว่าภูมิทัศน์ที่สดสวยงดงามจังสี่จ้ะ เป็นยังไงจ้ะ นกนกบินมูน เป็นวิวธรรมชาติที่ หลายคน อยากมาเห็นจ้ะ อยากมาเห็น อยากมาชม อยากมา เห็นพูดละจ้ะ นก นู่น นกบินที่สวยงามอีหลีจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนกด้วยกันนะคะ เป็นจังไหนจ้ะ ชอบไหมถ้าชอบก็ ชมคลิปนี้เลยนะจ๊ะ <laughs> ถ้าหากใครชอบ เดี๋ยวจะพาไปไอ้นั่นจ้ะ ไปเบิงสวนผักคนญี่ปุ่นแห่งงามกว่านี้จ้ะ วิวก็สวยยิ่งกว่านี้พามาชมจ้ะพามาชมสวนผัก อันนี้คือผัก ผักอหย่างเนาะผักขึ้นฉ่ายจ้ะผักขึ้นฉ่ายนะจ๊ะ เป็นจังไรจ้ะ เป็นสวนผักจ้ะ สวนผักอยู่ที่ชนบท เป็นที่สาธารณะจ้ะแต่ชาวบ้านก็มา โอ้โห ชาวบ้านก็มาแบ่งสรรปันส่วนให้ชาวบ้านโอ้โหมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศปาด เดี๋ยวไปชมใกล้ๆผักบุ้งจ้ะโอ้ยดอกผักบุ้งจ้ะเป็นยอดผักบุ้งปาด โอ้โหไปมะเขือเทศจ้ะโอ้ยเป็นยังไงจ้ะส่วนตรงจุดนั้นก็เป็นถั่วจ้ะถั่วโอ้ข้าวนาปังเด้อจ้ะเป็นข้าวนาปังอยู่ที่กาฬสินธุ์เป็นจะพาไปเบิ่งงามค่ะนี่จ้ะโอ้โหเป็นข้าวนาปังจังไงจ้ะข้าวนาปังอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละตอนนี้กำลังสิพอกจ้ะน้ำมีเด้จ้ะน้ำมีแล้วเขาเอิ้นเขากำลังสิ งามงามคุณเราจะพาเดินชมตรงจุดนั้นนะคะน้ำนี่จ้ะเห็นไหมนี่เบิ่งกอเขาบาดนี้มุเจ้าเบิ่งก่อนเห็นบ่มีน้ำได้จ้ะเห็นไหมน้ำก็มีเรียบร้อยข้าวงามอุดมสมบูรณ์จ้ะทินนี่ไอของกำลังสิมานี่เห็นไหมไออยู่บ้านเราใหญ่จ้ะบ้านเราใหญ่เป็นชนบทที่เขียวขจีจ้ะตอนนี้เขียวขจีมากๆเลย เขาเอิ้นว่าเขียวขจี พูดนะภูมิทัศน์ อยู่ที่บ้านอีฉันจ้ะ ภูมิทัศน์ก็สวย มาเก็บ วิวธรรมชาติภูมิทัศน์ให้กันชมนำกันจ้ะ นี่คือทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านของ ฉันเองนี่แหละจ้ะบ้านเหล่าใหญ่ฆ้องชัยอำเภอกมลาไสยนะจ๊ะ ผู้ใดมักวิวธรรมชาติหรือว่าชนบทก็จะมี feel บรรยากาศจังสี่ล่ะจ้า โอเคจ้าพอดีมือนี้มา มางาน ก็เลยได้มีโอกาสมา เก็บพิวพิว <laughs> พิววิวบรรยากาศ ไม่ใช่ว่ามันหมากเนี่ย หมากไอ้ นี่จ้ะ ไม่รู้ว่า ต้นหยังค่ะ ต้นกระดุมกระดุมทองว่ะจ้ะ ใช่ไหม ต้นดอกเหลืองๆแหละจ้ะ ประจำซื้อบ่ได้แต่ว่าเป็นหมากก็เป็น ต้องใช้เพื่อสิเอาหมากนี่แหละจ้ะไปไอ้ ไปปลูกให้เราเห็นได้ วิวบรรยากาศ สุดยอดจ้ะ โอเคจ้ามาเก็บวิว ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาชนบท กันเบิ่งนำกันเด้อจ้า ถ้าใครชอบ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กด แชร์ไปเลยจ้า ชอบก็กดไลค์ใส่ก็กดแชร์ล่ะจ้านี่ล่ะจ้ะ ดอกไม้สวยๆ ตอนเช้านี่ก็เลยมาเอาพระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยว รอชมคลิปนะจ้าสวัสดีจ้า